และในช่วงนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากประธานกรรมการในการออกรางวัลจะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะพันตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งค่ะสวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะท่านคะรบกวนช่วยพูดถึงความรู้สึกที่ได้มาเป็นประธานในการออกรางวัลครั้งนี้ค่ะ
ครับจากการที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับได้เชิญให้ผมมาเป็นสักขีพยานในการออกสลากนะครับในงวดวันที่
ค่ะ ค่ะ
16 มีนาเนี่ยนะครับ ก็ขั้นตอนต่างๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีความละเอียดอ่อนมากครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะการตรวจอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์จนกระทั่งขั้นตอนออกรางวัลเนี่ยนะครับทำให้มีความมั่นใจครับว่า
ค่ะ
การออกสลากนะครับเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมจริงๆนะครับเชื่อถือได้จริงๆครับ
ค่ะ
แม้แต่ตัวผมเองผมก็ว่าใช่นะครับมันเป็นธรรมจริงๆนะครับในทุกครั้งที่ผ่านมาบางคนก็คิดว่าไม่น่าเป็นธรรมอะไรต่างๆครับครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็เรียกได้ว่าในการออกรางวัลครั้งนี้มีทั้งมาตรฐานและความโปร่งใสอย่างชัดเจนนะคะ
ครับผมครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ครับ